สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีทุกคนทุกคนจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ อาจ้ะเบิ่งวิวนำกัน เบิ่งวิวประเทศนอร์เวย์นำกันจ้ะ จังใดยายโดนัทก็ฝากช่องไว้ด้วยจ้ะ ช่องคุณยายโดนัทช่วยผลักดันยายโดนัทในเด้อจ้ะเด้อ ใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งในเด้อจ้ะเด้อ ยายเป็นกำลังใจให้ยาย เฮ็ดคลิปใหม่เลยต่อไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ยายสิพาไปเดินออกกำลังกายจ้ะมื้อนี้ ไปจ้ะ เดินออกกำลังกายชมวิวทิวทัศน์เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อากาศดี อากาศดีเราก็ไปเดินตากแดดกันจ้ะ พูน แฟนน่ะเลยพุ่นละ อันนี้ก็สิเป็น ป่าสนเนาะจ้ะเนาะ ป่าสนข้างทาง เวลานั้นยายก็สิมาเก็บเห็ดอยู่นี่จ้ะ เก็บเห็ดในป่าสนเนี่ยจ้ะ เนี่ย ประมาณเดือนสิงหาเนาะจ้ะเนาะ เดือนสิงหาก็สิ ได้เก็บเห็ดแล้วจ้ะ ไปเก็บในป่าสนจังซี่ล่ะจ้ะ สิเดินเข้าไปพูนในเลิกๆพูน เนี่ยจ้ะ ตอนนี้บ่ทันออกหรอกจ้ะ ช่วงนี้บ่ทันออก บ่ทันได้มีเห็ดหยังออกจ้ะ นี่ก็ถนนใหญ่เนาะจ้ะ ถนนใหญ่รถแล่น ไปจ้ะทุกผู้ทุกคนไปเดินนำกัน เดินอาบแดดเอาวิตามินนำกันจ้ะ ถึงแดดสิออก ก็บ่อุ่นนะจ้ะมื้อนี้ เพราะว่ามันลมจ้ะ แดดออกแต่บ่อุ่นจ้ะ สิเย็นๆลมจ้ะ ลมแห้ง เราก็สิไปเดินออกกำลังกายกันเนาะจ้ะเนาะ นั่นจ้ะดอกไม้ป่าตามข้างทาง พุ่นจ้ะ มื้อนี้ยายโดนัทก็บ่ได้ไปทำงานจ้ะหยุดมื้อหนึ่งเพราะว่าไปฉีดวัคซีนมื้อเช้า ก็เลย ลางานมื้อหนึ่งจ้ะ ฉีดอีกเทื่อก็ อีก3 เดือนจ้ะรออีก3 เดือน ฉีดอีกเข็มที่2จ้ะ คาดว่า หลังจากฉีด2 เข็มแล้วก็ คือสิกลับไทยได้เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เราก็สิข้ามถนนค่ะข้ามถนนรถไฟข้ามทางรถไฟนะจ๊ะ ข้ามไปทางอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ อุ้ยฟ้าลายมื้อนี้ฟ้าลายถ้าแม่นอยู่เมืองไทยฟ้าลายจั่งซี้แม่นเห็ดออกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอยู่เมืองนอกนี่บ่มีดอกจ้ะบ่ทันฮอดยามมัน ภาพอาจสิสั่นไหวแหน่เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ายายถือกล้องย่างจ้ะ จั่งใดก็ได้จั่งใดก็ ฝากกดติดตามยายแหน่เด้อจ้ะเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนแหน่เด้อจ้ะ ยายก็บ่ทันเก่งเนาะ หัดเฮ็ดใหม่จ้ะ จั่งใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อสิมี คลิปใหม่ขึ้นเตือนเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ยายโดนัทต่อไปเด้อจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิย่างออกทะเลเนาะจ้ะเนาะ นี่ทะเลจ้ะใกล้สิฮอดแล้ว เดี๋ยวไปเห็นดำๆอยู่เลย เป็นอุโมงค์จ้ะ อุโมงค์รถไฟ ไฟก็สิแล่นเข้าแล่นออก เขานี่ก็ไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ อุโมงค์ใต้ภูเขา จ้ะ ฉีดวัคซีนมาเมื่อเช้านี้ก็รู้สึกว่าดีอยู่จ้ะ หลังจากฉีดมา รู้สึกว่า บ่มีเอฟเฟกต์หยังจ้ะ อาจสิมีนิดหน่อยจ้ะ รู้สึกมึนๆ นำแขนนำขานิดนึงจ้ะ แค่นั้น ประมาณ 2-3 นาที ก็รู้สึกปกติคือเก่าจ้ะ ยายก็หวังว่ามันสิ ผ่านไปโดยดีเนาะจ้ะเนาะ บ่มีอีหยัง ก่อนสิไปฉีดก็โอ้ยคิดมากจ้ะ มื้อคืนนอนบ่หลับเลยหมดคืน คิดหนักจ้ะ เบิ่งข่าวทุกมื้อหลายก็ คือเสียว แล้วพอได้ไปฉีดแล้วก็ ผ่านไปได้ดีจ้ะ นี่จ้ะหม่องนี้ ก็สิเป็นหม่องตกปลาอีกหม่องหนึ่งที่ยายมักมาตกปลา ถ้าบ่ลงเรือยายก็สิขี่มอไซค์มาจอดนี่จ้ะ แล้วก็มายืนตกปลาแซลมอนอยู่นี่จ้ะ นี่ก็สิเป็นหมายตกปลาของยาย หมายประจำของยายเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราโชคดีเราอาจสิเห็น ปลาแซลมอนกระโดดได้มื้อนี้ คลองหม่องนี้ก็สิไปพู้นจนฮอดหลังบ้านยายเลยแหละ เข้าไปในหมู่บ้านเลยจ้ะ ดอกไม้ป่าจ้ะ งามงาม โอเคจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไว้ยายสิพยายามหาคลิปใหม่ๆมาลงเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายเด้อจ้ะเด้อ ซอยดันยายแหน่เด้อจ้ะเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า